นี่พ่อเราไปเกี่ยวมา
ไปแต่ไปคน
โอ้
พ่อเราไปเกี่ยวมา
ผมตัดใส่รถไถมาเลยเลยนี่แต่ก็มาตัดอยู่บ้านมันบ่ฮ้อนแดดนะ
เฮ็ดง่ายเนาะ
ครับ
มันก็ใกล้นี้บ้าง
กะไป
ใครก็อยู่เฮือนซื่อๆเนาะเฮ็ดพ่ออาชีพอยู่บ้านหนูเขาปลูกข้าวโพดนะพ่อ
ครับ
เลี้ยงสัตว์
ข้าวโพดก็ดีกันนี่ครับ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ดีเลย
แต่ว่ามัน น้ำมันบ่พอลางเทื่อ
แม่น นี่ท่านจะคุย
บ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้นี่หลังจากเก็บเกี่ยว
บ่ว่า ครับ แต่ให้ว่าในก่อนปีใหม่มันสินี่ท่านมันจะไหวกวนนะกินท่านนี่
โอ้
อ้าวเก็บอยู่กันแท่หน้า
ม่วนเด้
ตาโตให้
คอยแกเอาเนาะ
โอ้บ่ต้องยากแม่บ่ต้องยากบ่ต้องยาก
ไปอยู่ในโฮมครับอยู่ในโฮมก็ได้กันอยู่หน้า มันสิงานตัดต้นมาเลยครับมันสิงานมันก็บ่ได้ตากแดดนะ มันบ่ตากแดดแต่ว่าคันปลูกห่างๆมันสิ
นั่น
อืม
ดอกใหญ่
โอ้ปลูกห่างๆอะดอกใหญ่
มันทีนี่เขาม้วนทีเขามันเป็นทีกัน
ครับ
โอ้ดีเนาะ
ปีที่แล้วมันราคามันสิดีอยู่ปีกายปลูกมาไร่นึงนี่ล่ะได้อยู่ประมาณ 3-4 พัน
ใจหนึ่ง
ครับ
อืม
ในมันเขาเจ้า มาซื้อมันปกติเขาขายตัวละ50
อืม
นี่เขาขาย50 บาทเขามาเห็นเขาก็ซื้อเลยไงเขาเนี่ยต่างขางเนาะเคย
อืม
เขามาเห็นในมันเนี่ยเขาก็ว่าจะหวาน
ครับ
ง่ายก็ขายได้ครับ
ลูกด้วยบาน
อืม
ลูกปวดถอยรถมา
เขาก็ได้ก็มีโฮมก็ได้
อ๋อ
ไปนางเมืองกันเพิ่นอันเพิ่นต้องไปเฮ็ดมานะ
ครับ
ลูกสาวเพิ่น
อย่าทานข้าวอย่าทานข้าว อย่าน้ำน้องให้
มาแต่วัดใดครับ
แล้วครับ
มาแต่วัดใดครับไม่เกี่ยววัด
วัดศรีมงคลนะครับผมมาแต่อุบล
อ๋อ
คุณยายใจดีแห้งลูก
อ๋อ แต่เขาวัดท่านจะพูดได้ยัง
แม่แม่มาถึงแล้วคุณยายใจดีคุณยาย
ครับ
อ๋อ
คนโอ้ลูกยังไม่เลิกสองคน เห็นแล้วก็เลยเอาสอง
เอาไปต้มสิล่ะลูก
ครับ
บ่เป็นหยังค่ะ
ปลูกหลายบ่ครับนี่
เก่าไรเนาะ
เก้าไร่
เก่าไร เดี๋ยวแม่สิหาถุงใส่ให้ไปต้ม
เก่าไร
ตา
ปลูกหลังจากเก็บเกี่ยวแล้ว แถวนี้ปลูกกันทุกคน งามแฮงงาม พอแล้วแม่พอแล้วพอแล้วเอาไว้ดักแล้วต้มน้อยๆก็ได้
แม่เฮ็ดเป็น ต้มแล้วหน่วยสุกมันต้มแล้วเรียบร้อยแม่เฮ็ดเป็นแยมแหม ทาขนมปังแหม
เฮ็ดแนวใด
อุ้ยต้มเฮาต้มมะนาวมันแล้วแม่นบ่
ค่ะ
ล้างแล้วเฮาต้มมะนาวมันแล้วน้ำเฮาได้ใส่ไปแล้วบาดนี้อันนี้นี่มันสิบานออกสีชมพูงาม
อืมๆๆ
บาดนี้เฮาก็ไป
กวนบ่
ไปปั่น
ไปปั่น
ปั่นปั่นให้มันอันนี้
ข้นเนาะ
ข้นแล้วก็ เอาไป คั่วอีกเทื่อนึงให้มันเข้ม
ให้น้ำมันแห้งเนาะ
จ้าบาดนี้ก็เอาน้ำตาลลงใส่เฮาก็ไปหว่าน เฮาก็ไถอีกรอบหนึง
ไถกบ
จ้าไถกบ
อันพวก
ไถแล้วไถแล้วเรียบร้อย
ฝุ่นปุ๋ยนี่บ่ได้ยากเนาะแม่เนาะ
บัดนี้ อีนางก็ไปหว่านพอหว่านแล้วบัดเฮาก็มาปั่นเลยบัดนี้ ปั่นเอารถไถเฮานั่นล่ะปั่น
ค่ะ บาดที่นี่เราใส่ปุ๋ยจั่งใดแม่
บ่ได้ใส่บ่ได้ใส่
บ่
จ้าบ่ได้ใส่
มันเก็บสวนสำหรับคนขี้คร้านคือหนู
บัด พ่อค้ามารับฮอดบ้านเนาะ
ค่ะมารับฮอดบ้านลูก
เพิ่นซื้อโลจักบาทก็
ร้อยกว่า
อันเดี๋ยวนี้เขาเพิ่นซื้อ80มันลงแล้วมันหลาย
อืม
แต่หัวปีได้อยู่100กว่า
150ได้อยู่บ่
เออแต่หัวปีนั่น150ลูกเขยมันไปซื้อเพราะว่าแม่บ่ทันได้ปลูกก่อนเพิ่นปลูกก่อนปลูกตั้งแต่
มันมีอายุจักเดือนแม่
นี่บ่
เนี่ย
เอ้าว่านวังอันนี้มันก็บ่โดนได้ล่ะลูกประมาณ3เดือนนี่ล่ะ
อืม
3เดือนหรือว่า2เดือนแล้วแต่
ค่ะ
พอต้นมันเหลืองมันอันนี้แล้วเฮาก็อันนี้ เฮาก็เอาไปปลูกเฮาก็เอาไปหว่าน
นี่พากันไปวัดนี่วัดศรีมงคล
วัดศรีนี่บ่
ค่ะ
โอ้